สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามสิบเก้านาทีนะทุกคน ไป ย่าง เลาะเบิ่งจักรอบครับ เพราะว่าช่วงหัวค่ำหัน บ่ได้ยามเบิ่งเลย ไปนอน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้ว เดี๋ยวมาย่างเลาะเบิ่งกัน โอ้หลังแรกก็ช็อตเด็ดเลยครับ โค้งครึ่งหนึ่งอยู่นั่นสิมีโตบ่ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม พัด โอ้ทุกคน สูบไฟเบ็ดอยู่พุ่นอ่ะ มันจะเขียงกงลงนี้สันวะ มาลุ้นกันทุกคนมาลุ้นกันมาลุ้นกัน กลางป่า มีดุบดุบดุบรับบ่ เงียบไปเลย บ่ดิ้นวะ โอ้หาเลย เงี้ย เบ็ดอาเลย <laughs> นี่ยังวะ ครั้งแรก โดน กัดแต่ว่า บ่ติด นุด ก็เงียบแท้มองนี้ ปากคอเลยตามหลัก เงียบ เงียบ โอ้ตัวนี้มีโตครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดดึงดุบๆเลย ดูไหมเบิ้งพูดนะพูดนะพูดนะ โอ้ นี่ นี่ตัวโอ้ ใส่ไงใส่ไงโคตร ปาด ดึงคักดึงเนี้ยเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงคักดึงเนี้ยเท่ตัวนี้ ดึงคักดึงเนี้ยเท่ อืม ค่อยๆลากขึ้นมาครับ โอ้ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้ มีโตมีโต ใส่งามครับ ใส่งามๆเลย โอ้ กินเต็มกระเพาะทุกคน เอาละ นี่ใช้สวย มาตรฐาน หลังแรกก็เจอช็อตเด็ดแล้วเดินมาอีกรอบนึงเราไปปรุงนั่นมากครับ เห็นแต่หลังเวไว้อยู่โค้งครึ่งหนึ่งอยู่หัน
โอ้
อ๋อใส่งามใส่งาม
เอ้ย
แล้วโอ้ แรกก็ใส่งามเลยครับ ตัวนี้กินเขาข้อพุ่นเนาะตัวนี้บ่ปานใด โอ้ปลา หลังนี้ครับลอยฟ้าเลย มันสวบหลุด อะไรเงี้ย
เด็กเมียเหลืออยู่อันเดียว
โอ้ จับเขียดไปน้ำเลยทุกคนว่ามีเงี้ยแล้วตอนนี้ปลากัดลอยเลย สองหลังไงบ่เออใส่ขึ้น ตัวเงี้ยได้หาไตเอาวะ เงี้ยบ่พอ เสือกฟรีเลยทุกคนมันกัดจนแบบ ดิ้นจนเสือกฟรีเขามาว่าท่านอ่ะ ไปเสือกฟรีออกเลย บึงช็อตบึงช็อตทุกคนบึงช็อต อีกหนึ่งช็อต
น้ำ
ว่ามันถูกตาเด้อเป็นไง โอ้ย
เป็นไง
หลุดจะบ่
บ่รู้หรอกมั้ง
เอ็นได้เขียดโม่ร้อยลงนี่นี่ โอ้ก็หลุด
โอ้ตรงนี้ตรงนี้ ลากมาลากมา
โอ้ตายครับ
โอ้ตายเลยว่ะ
ตายแล้วมันจะโดนเนาะ
ตัวนี้อยู่ใส่งามอยู่
ตาย
อ่าในการในการ ติดพี่เชียวเขาเอิญ มา สามแต้มไปแล้ว มาเบิ่งทุกคนอีกช็อตอีกช็อตปาดตัวนี้หลังโค้งคงลงเลยเฮ็ดเฮา โอ้มันคือพานขึ้นสูงเนี่ย
อืม
สมบัติ
ของใหม่ตัวนี้
ของใหม่เลยเนาะ
เอ้ย มันยังไง
<laughs> ลากเขา ไม่สนิทอีหลีว่ะ เกี่ยวปากบนพอดีเลย กดออกเลย จับ
เดี๋ยวบ่เห็นเงี้ย
เบ็ดกงบ่ เอามันมีช็อตอีกบ่ท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ
บ่เห็นเงี้ยกันเลย
ยังบ่เห็นกันดอก เอาเอาเอามาลุ้นกันทุกคน มันก็อยู่ในป่าบน
บ่เห็นเงี้ย อยู่ในป่าเป็น
โอ
เออ้ ที่เป็นจังซี่
กัด
เออ
ห้อยกัดอยู่ โอ้ช็อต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  ทีนี้อย่างนอกคือยุบยุบยุบที่นี่ อาร์ต
ติดยังระบาด
โอ้
ปลา
ปลาตัวนี้ที่
ปลาตัวน้อย
โอ้ย
มันใส่นี่ละลายเอ้ย หากินทุกมือเนี่ย ติดหัวมุมพอดีเลย กินเลือกผมนะ
โอ้กินลึก เขา
จูตรงแต่เข้าสั่น อยากไหม หาแต้มกันไปสวัสดีครับนอกนอกนอกแหเอ้ยนอกเบ็ดเด็กกลมอีกตัวหนึ่ง ใช่เลยใช่ไป
จับหางไว้ดี
โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกช็อตนะท่านผู้ชมมันคือบนนี่คือหมูสูบอยู่เนี่ย ยาม ไปเรายามยางกลับมาด้วยนี่
คือ
คือว่า
คือ หรือว่า
ดูสิโอ้ ยังมานับแต้มครับผมนี่โอ้ตัวนี้ยังดิ้นอยู่เลยเพราะว่า ยังสดๆอยู่ครับเอาใส่ไปหนึ่งแต้ม นี่หนึ่งไปสองแต้ม ปุ๊บ สามแต้ม ตัวนี้บิ๊กบิ๊กสี่แต้ม หนึ่งห้าแต้มไป ใส่น้ำไว้ห้อง โอเคครับผมว้าว นี่แหละครับสำหรับมื้อนี้ก็ไปใส่ครับเก็บ เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ปลามาประมาณ ห้าตัวครับผมห้าตัวเพราะว่ารอบเช้าที่ไปกู้เบ็ดกับบ่ได้ยักตัวเลยหลุดไปสองครับผมก็เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศในเบื้องเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผม ก็พอได้อยู่พอได้ปนอยู่เนาะโอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจังไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำให้โจอยากให้โจไปใส่เบ็ดอีกจังไรก็บอกมาเลยครับเด้อเดี๋ยวจะไปใส่ให้เบิ่งอีกครับ แทบคักต้มปลามาขึ้น